1.9 มาอีกแล้วนะ คันนี้คือรถครอบครัวนะครับ เป็น Isuzu Mu-x นะครับ 1.9 TheOnyx 1.9 TheOnyx คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ล้อแม็ก ลายตัว Y เขากวาง two-tone ช่วงล่างแห้งๆนะครับ ยางปี 24 นะครับ ดอกยางทุ่มๆแบบนี้นะพี่นะ ภายในได้เบาะ Coolmax นะครับ ภายในได้เบาะ Coolmax คันนี้ค่าตัวแค่ 739,000 บาท 739,000 บาท พี่ดูข้างในก่อน อย่างสวย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้คันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ตามสัญญาที่เคยบอกว่า เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Isuzu Mu-x TheOnyx นะครับ ปี 2020 คันที่เข้ามาใหม่นะครับ คันก่อนหน้านี้ขายไปแล้วนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์อนุมัติมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ราคา 739,000 บาทนะครับ ก็ราคาจะถูกลงกว่าคันที่แล้วนั่นเองนะคันนี้คือ 1.9 นะครับ TheOnyx นะครับ เป็นรุ่นตัวแต่งพิเศษนะครับ ปี 2020 นะครับ ตัวรถเนี่ยได้สีขาวมุกนะครับนะตัว TheOnyx นะครับ จะได้เรื่องความหล่อนะครับ แล้วก็เรื่องออปชันด้านในที่เป็นพวกจอ Navigator ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบภายในที่เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ตัว TheOnyx นะสังเกตกระจังหน้าแล้วก็กันชนด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวแต่งแบบนี้เลย จะเป็นตัวแต่งแบบนี้เลย อันนี้คือ TheOnyx นะครับ 1.9 สีขาวนะครับนะรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้นี่เองนะก็เลยนำมารีวิวให้ชมกันนะครับ รถสวยๆเลยครับ กันชนด้านหน้าแนบสนิทแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนพร้อม daytime นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมรมดำนะครับ เป็นโครเมียมรมดำเครื่องยนต์เป็น 1.9 TDI Blue Power นั่นเองนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะดูรถสวยๆ แล้วดูชุดกันชนครับ ชิดเลย ชิดเลย แนบชิดเลยครับนะคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นลายตัวท็อปนะครับ เป็นแบบไขว้กันนะ เป็นเหมือนตัว Y หรือเขากวางนั่นเองนะครับคันนี้ก็รัดด้วยยาง Bridgestone Dueler นะครับนะช่วงล่างข้างในเราก็เคลียร์ให้หมดละ ตอนนั้นที่ผมรีวิวไปตอนนั้นรถมันยังไม่ได้ทำนะรถมันเพิ่งซื้อมานะครับ อันนี้เราก็กันสนิมนะทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ ดูนะครับโครงสร้างด้านใน ใหม่ๆนะและยางนี่ใหม่มากนะ26560 R18 นะครับ ดอกยางเหลือๆทุ่มท่วมครับใช้ได้อีกยาวนะครับ ตัวคิ้วล้อนะครับ มันจะมาบรรจบกับตัวบันไดข้างนะครับ มันทำให้รถเนี่ยมันมีความแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เป็นรถครอบครัว PPV นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะด้านท้ายนะครับ เป็นดิสเบรกเหมือนกันยาง Bridgestone Dueler เหมือนกันนะครับนะยางใหม่เหมือนกัน ยางใหม่เหมือนกันนะครับ ดอกยางทุ่มท่วมเลยพี่ ดอกยางทุ่มท่วมเลยดูดิ เนี่ยนิ่มๆนะครับนะเป็นยาง Treadwear 360 นะครับ ยางใหม่ยางปีปัจจุบันเลยมั้งเนี่ยยางปี 24อ่ะยางปี 24 นะครับ สัปดาห์ที่ 20 ยางปี 24 นะครับ แล้วก็คัดทรงคัดซีครับ ดำๆเดิมๆแล้วก็ดูท่อไอเสียดิ ไม่มีสนิม ไม่มีสนิม นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นรถหน่วยงาน นะครับ นะอัตราการใช้งานไมล์มันอาจจะ180,000นะแต่ว่าเรื่องการ maintenance มันถึงอยู่แล้ว นะคันนี้ นะ 1.9 นะครับ TheOnyx ปี 2020 นะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED สลับกับหลอดไส้ นะครับด้านท้ายก็จะมีชุดแต่งเช่นกันนะสำหรับตัว TheOnyx นะครับก็จะมีกันชนด้านหลังนะครับพร้อมไฟทับทิม นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะมีเสาวิทยุ นะครับ อะไรนะ shark fin เหรอ นะครับแล้วก็มี rack หลังคาให้เรียบร้อยนะครับมีระบบ ESC นะครับ เป็นระบบ ช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองนะครับแบบเป็นช่วย balance รถอะเอาง่ายๆ นะครับแล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็เดิมๆครับ นะดูเงาแสงนะครับตั้งแต่กันชนไปนะถึงแก้มถึงประตูนะครับ สวยปิ๊งเลย สวยปิ๊งเลยนะครับราคาค่าตัวแค่ 739,000 บาทเท่านั้น นะครับ 739,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะครับ Isuzu Mu-x นะครับคาดหลังนะก็เป็นแบบรมดำนะครับ 739,000 บาทนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ096นะครับ535 5153เปิดเข้ามาที่ภายในนี่ต้องบอกว่าเนียนกริบ นะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับใหม่มากนะครับตัวนี้ตัวเบาะแถวหลังจะพับได้นะครับถ้าจะเก็บของเนาะก็พับลง ในเก็บกระเป๋าเดินทางได้ประมาณถ้าซ้อนกันก็ได้ประมาณ4ใบ นะครับเบาะแถวนู้นก็พับลงได้อีกถ้าต้องการเพิ่มห้องเก็บสัมภาระนะครับมันก็จะเป็นระนาบเดียวกันลงไปเลย นะครับ นะแล้วมาดูโครงสร้างกันนะครับด้านท้ายนะครับ นะเม็ดอาร์คนะครับครบๆแบบนี้ นะครับไล่ไปดูด้านบน <coughs> ไล่ไปดูด้านบน นะครับ ดูนี่พวกซีลต่างๆ นะครับหัวน็อต นะครับไม่มีขยับ ไม่มีขยับ นะครับนะ096นะพี่5355153นะครับกับ Isuzu Mu-x 1.9 TheOnyx คันนี้ราคาค่าตัวแค่ 739,000 บาทฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ 14,000 นะครับสบายๆครับพี่ สบายๆนะครับ ที่นั่งแถว3นะครับไม่อึดอัดนะเพราะมีกระจกบานนี้เข้ามา นะครับมันจะทำให้คนที่นั่งแถว3เนี่ย รู้สึกโปร่งมากขึ้นนะแล้วคือ Mu-X เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายนะเป็น PPV ที่นั่งสบาย7ที่นั่งที่นั่งสบายอีกรุ่นหนึ่ง นะเพราะว่าตัวรถเนี่ยต้องบอกว่านิ่มยอมรับเลยว่านิ่ม นะครับ นิ่มแล้วก็ไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากนะครับมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับเวลานั่งมันก็จะรู้สึกดีแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับสำหรับตัววัสดุตัวเบาะนั่นเองนะครับวัสดุที่เป็นหนังของเบาะ Mu-X เนี่ยดีและเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะ Coolmax นะครับ ประตูนะเหมือนเดิมนะครับดูเส้นสันนะครับขอบทุกอย่าง ต้องเดิมแบบนี้ นะครับ แล้วในนี้ก็จะมีไฟ ambient light นะครับ มีทั้ง 4 ประตูเลยนะ มีไฟ ambient light ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็หุ้มด้วยหนัง นะเป็นหนังสังเคราะห์ นะครับ กระจกนะเป็นไฟฟ้า 4 บานนะครับ รู้สึกจะออโต้คู่หน้า นะครับ นะมีจอกลางมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จอกลางก็จะอยู่ด้านบน นะมีจอกลางแล้วก็มีแอร์ราว นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ มีด้านหลังอีก 2 ช่องนะสำหรับตัวแอร์นะแล้วตัวเบาะก็จะเป็นหนังแบบนี้ครับ เป็นหนังแบบกระดูกงูสวยๆ พร้อมที่เท้าแขน นะครับ แล้ว MU-X ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่พับเบาะง่าย <laughs> พับเบาะง่ายนะครับ เราแค่ปลด ตรงเนี้ย ปลดตรงเนี้ยลงปุ๊บเบาะมันพับแล้วมันก็จะกระดกไปข้างหน้าเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูโครงสร้างกันนิดนึง โอ้โหแน่นมาก นะครับ นี่ เม็ดอาร์ครบ ครบเลยพี่ ชัดเจนนะครับ เดิมๆนะ 1.9 TheOnyx สีขาวมุกคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ 096-535-5153 นะครับ รถสวยมากจริงนะ รถสวยมากจริงนะ ต้องมาดูรถจริงนะ ดูในวิดีโออาจจะแบบ สีมันอาจจะนี่นิดนึง เพราะว่าผมถ่ายตอนเช้าเนี่ยน่าจะประมาณ 9 โมง นะครับ นะ ดูเส้นสันประตูครับปึ๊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 บเม็ดอาร์ค นะครับ สวยงาม นะครับ เดิมๆเลยครับพี่มายันชายล่างเลยครับ สวยกริบ นะครับ รถปี 2020 อะ ถ้าเฉลี่ยรถปี 2020 รถ 4 ปี 4 ปี ไมล์180,000วิ่งปีละ 30,000 4 32 ไม่ใช่วิ่งปีละ 40,000 4 46 40,000 กว่า 40,000 กว่าโลต่อปี นะ ถ้าเฉลี่ยก็ 40,000 กว่าโลต่อปี ตกเดือนละเท่าไหร่เนี่ย 12 เดือนนะ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อนแล้วกันนะจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ถ่ายก่อนนะในนี้ก็มีไฟ ambient light เหมือนกัน นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้บานคนขับ central lock นะครับ ล็อกกระจกเด็ก นะ คือปุ่มนี้กดปุ๊บมันจะล็อกกระจกทั้งคันเลยนะ มันจะเปิดได้แค่คนขับคนเดียว นะครับ นะรถสวยๆพี่ นะมี auto start stop นะครับ ปุ่มปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ช่วยชะลอลงทางลาดชัน traction control นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดเป็น manual นะครับ ไฟตัดหมอก นะครับ ก็เปิดปิด manual แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนก็เป็น manual เหมือนกัน นะ ตัวนี้มี cruise control นะครับ มีล็อกความเร็วให้ก็คือจุดนี้ นะ ล็อกความเร็ว นะเปิดใช้ก็คือเปิด on แล้วก็กดเซตก็คือกดลงมาอย่างนี้นะมันก็จะเซตเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น entertainment นะครับ เป็นจอนะสำหรับปรับ ฝั่งนู้น นะครับ นะแล้วเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ กระจกบานหน้านะครับ ตัดแสงออโต้นะครับ มาพร้อมกล้องนะมีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์มาให้ติดมาจากศูนย์Isuzuเลย นะตัวเบาะที่ผมบอกนั้นเป็นเบาะตัวใหม่นะครับ มันเป็น Coolmax นะมันเป็น Coolmax แบบนี้ นะครับนะรถสวยๆแบบนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย นะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยพี่ครับ นั้นเลขไมล์อยู่ที่ 184,965 กิโล 184965 นะครับ หน้าจอตัวนี้มีตัว ระบบ Navigator ให้ นะครับ ระบบ Navigator ให้นะครับ เป็นระบบนำทาง นะครับ ตรงนี้นะสุวินทวงศ์ซอย1/1ก็คือที่ตั้งบริษัทเรานั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ ตัวแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ แอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ Power Outlet USB AUX นะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปรับบวกลบได้นะครับ ปรับบวกลบได้ แล้วก็พวกคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนิดหนึ่งนะครับ มันทำให้รถดูสวยมากขึ้น นะครับ ก็ของเรานะรับประกันโครงสร้างนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีนะสำหรับ Isuzu Mu-x นะครับ 1.9 TheOnyx คันนี้ปี 2020 ยังว่างอยู่นะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย 0965355153 ครับ